วันนี้ก็มาถึงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดเหตุการณ์เกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์นะครับผม เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมในปี 2011 นะครับผม เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะ เหมือนช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับ ใจกลางกรุงออสโล ผู้คนกำลังเตรียมตัวกลับบ้านหลังจากจบงานเยาวชนนะครับกำลังร่วมค่ายการเมืองในเกาะเล็กๆในอูเตยา วันนั้นนะครับ Anders Breivik ชายหนุ่มนอร์เวย์วัย 32 ปี ได้สร้างเหตุการณ์ก่อการร้ายที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปสมัยใหม่หรือว่าในช่วงนอร์เวย์ในยุคนั้นนะครับ 77 คนเสียชีวิตนะครับ มากกว่า 300 คนบาดเจ็บ และก็ความเชื่อใจที่สังคมนอร์เวย์ที่มีต่อกันและกันถูกทำลายไปในชั่วข้ามคืนเลย ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น และประเทศที่เคยสงบสุข